ให้มอบของที่ระลึกเพื่อเป็นการขอบคุณนะเดี๋ยว
ภาพนะครับ สองสามอีกภาพนะครับ หนึ่ง
ในจุดที่เราจะจัดไว้ให้นะคะ ของป้ายตังอยู่ไหนเอ่ย30,000 บาท
ขออีกภาพนะครับ หนึ่ง
สร้างประโยชน์ให้กับโรงพยาบาลเป็นคุณูปการมากมายเลยขอบพระคุณที่
ภาพครับหนึ่งสองสาม อนุญาตนะครับหนึ่งสองสามครับ ย้ำหาภาพนะครับหนึ่งสองสาม อีกภาพนะครับ หนึ่งสองสาม สองสาม ขออีกภาพนะครับ
ด้วยนะคะวันนี้มาร่วมพิธีนะคะขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะเงินทุกบาทของทุกท่านนะคะก็มอบกระเช้าต่อได้นะคะ กรุงเทพพัทยานะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ อดีตกม.10นะคะท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่านมาพยาบาลซึ่งไปรับท่านผบกรอยู่ด้านล่างนะคะแต่ตอนนี้พยาบาลด้วยนะคะ
ภาพนะครับ
เราด้วยค่ะ พลเรือโทประทีปตันติสานนท์นะคะเดี๋ยวก็จะได้ต้อนรับตอนนี้ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลได้มอบของที่ระลึกนะคะนี้เราจะขออนุญาตที่จะได้ ให้กับ อยู่เพราะว่าหลาย ๆ ท่านที่บอกว่ามาถึงที่แล้วอยากจะให้
ขอภาพนะครับ หนึ่งสอง
เราขอบพระคุณทุกท่านนะคะและ
หนึ่งสองสาม
การโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้านะคะซึ่งวันนี้ให้
หนึ่งสองสามนะครับ อีกภาพนะครับหนึ่ง
ยิ้มได้นะครับ ยิ้มได้นะครับ
ติสรเนนะสหปัญจศีล ตาติยัมปิสังฆังปร ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
16 มีนาคม 2546 แก่พลเรือตรีหญิงอำไพวรรณสวยสมค่ะ เห็นที่ไปร่วมกิจกรรมแล้วก็สนับสนุนกิจกรรมของโรงพยาบาลมาโดยตลอด
และลำดับถัดไปเป็นกลุ่มวิชาชีพพยาบาลที่ปฏิบัติ เป็นความภาคภูมิใจและยินดีของหน่วยงานนะคะ ให้บริการทันที คนในกองทัพเรือในพื้นที่สัตหีบแล้วก็มีโครงการดีๆหลายๆหน่วยงานด้วยค่ะโครงการที่สัตอย่างไร้รอยต่อนะคะขอชื่นชมอย่างมีระบบไม่สูญหายถูกต้องโปร่งใส ยุติการตีตราและหยุดเรื่องการปฏิบัติต่อผู้อยู่
เย็น ศรีสุข เด็กชายนิติธรแสนดี เด็กหญิงมุกตะวันวรวงศ์เด็กชายนพรุษชนสิริพงศ์ พุ่มแก้ว เด็กหญิงปะ
ทหารเรือ และนักเรียนพยาบาลทหารเรือ ขอขอบคุณมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ที่มอบทุนการศึกษานี้ ตัวผมจะนำทุนการศึกษานี้ไปใช้ประโยชน์ในการศึกษา
ชมรมผู้สูงอายุ โรงพยาบาลสมเด็จเจริญ